สวัสดีครับพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องอีสานอินดี้ Channel มื้อนี้พามากินซอยจุ มาพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วคิดอยากอยู่ ผักเฮาก็มีต้นหอมครับ ต้นหอม มีผักหยังหลายอย่างหลายแนวถั่วฝักยาวมะเขือพวง มะเขือ สลัด ครับหลายอย่างหลายแนว นี่ มีตับกันแท่หน้าแล้วก็เนื้อ แซ่บๆนำกันพี่น้อง เอาเลยนะ เอาตับก่อนเนาะพี่น้อง หวานเนาะพี่น้อง บ่มีข้าวเนาะ ข้าวฮ้อนๆพี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว ไม่กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ย อืม น้ำจิ้มก็ขม ขมน้ำดีพี่น้อง เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยาก กินก้อยเนื้อก้อยซี้นจุซี้นนำกัน แซ่บๆครับ อืม แล้วกัน ใส่คำใหญ่ๆเลยครับ เข้ากัน เอาไปแค่นะ ก่อนท่านะ แท้หน้าแท้มันมีพลอยพี่น้อง มันมีบ่หยาบ ถ้าของแท้นะ เอาเป็นกันแท้นะของแบบที่มันเป็นของแบบ ของแท้พี่น้อง มันมีบ่หยาบมันสิพลอย แต่ผมว่าตับ ผมมักตับ ผมว่ามันหวานดีอะ น้ำจิ้มก็เป็นสูตรของผมเองแหละครับผมมักกินขม ใส่ขมๆไปเลย ขมบ่พอ ใส่มะเขือพวงขมๆเข้าไปอีก ครับพี่น้อง แก่ตัวเนี้ย อืมมะเขือกับหวาน เนาะ เดี๋ยวหวานหวานหวาน มันจะหวานหวานพี่น้อง ฝากไลค์กดฝากไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามให้กับเพจอีสานอินดี้ Channel เป็นช่องเปิดใหม่ช่องน้อยๆในเด้อครับพี่น้อง ทั้งกินทั้งเฮียออกพี่น้องเอ้ย เกลือกับหวาน ว่ามันตับหวานเหรอบอกเกลือหวานกว่าตับอีกพี่น้องเอ้ย ใส่หมดเลย ปลาพี่เดียวครับผม น้ำจิ้มนี่มัน ผมมักขมผมใส่ขมๆเลยครับพี่น้อง ขมเท่าไหร่ทั้งแซ่บ เลือกกินพี่น้องผัก หลายแห้ง ครับครับตับแม่นตับนี่แหละพี่น้อง หวานจ่วยจ่วย อืม อืม เทน่ากับก้อย บ่หยาบบ่เหนียวเลยพี่น้องกันแค่หน้าแบบเป็นของเป็นแค่หน้าแท้พี่น้องเกี่ยวบ่เป็น ที่มันบ่แม่น นอกเหนือจากกันแค่หน้าออกไป มันสิเหนียว ถ้าเป็นกันหน้าแท้มันสิพลอยๆอะพี่น้อง หวานพัก อืม จังไดล่ะบัดนี้ ทั้งเผ็ดทั้งเมียทั้งขมทั้ง เหงื่อออกบัดนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บบ่พร้อมกัน มะเขือก็อ่อนดี อืม อืม โดนๆกินเทื่อพี่น้อง กินเนื้อกินไข่มัน โดนๆกิน มันแซ่บเด้พี่น้อง แม่นบ่ กินหอยเฮียนบุญเฮียนงานคือเฮาอยู่บ้านเด้อกี้ กินงูกิน ข้าโค้งสิเนาะพี่น้อง เป็นบุญเป็นงาน เจ้างัวมาขา กินข้าโค้งหนองดอก สุดแล้วพี่น้อง น้ำจิ้มก็เฮ็ดหน่อย มักคุยเด้ผมแก้ว กินหน่อยบ่แซ่บอ่ะ <coughs> อ้า ผักก็คักเลยพี่น้อง มันจิ้มหน่อยโพดด้วยผมว่า ผมมักแก้ว อืม แจ่วกับขมอำลำ ครับครับ อืม อืม เผ็ดดังหน่อยนะพี่น้อง อ่ะจากตอนสองตอนเนาะพี่น้องเนาะเริ่มสิ อิ่มแล้วล่ะ กินได้ซ้ำนี่แหละกินเนื้อกินไข่ก็ได้ กินไม่อะไรหรอกพี่น้องกินเพราะ เขาอยาก จากตับ ฮะเดี๋ยว จากสามตอนสี่ตอนไปเลยเนาะพี่น้องคำสุดท้ายเอ้า ตามนี้ จากตอนแล้วล่ะ สามเนาะ เดี๋ยว พอ คำสุดท้ายแล้ว ตับ อ๋อสองอันไปเลย ผมมัก <laughs> ผมมักตับ พิเศษ เอา ก็ฝักยาว ปลาเอ่อกันเทียนะ เอาห่อ ใส่ไปเลยพี่น้องคำใหญ่ๆไปโดดคำสุดท้ายแล้ว อืม โอ้ แซ่บพี่น้อง คักอยู่ กินคือกินบ่หมดดอกครับ มันหลายมันหลายอยู่ จริงๆแล้วก็ กินผู้เดียวกินบ่หมดดอกกินเพราะ บ่ให้อยาก ครับผม สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ ติดตามคลิปใหม่ สวัสดีครับ